เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรที่ไม่ได้ดูกาวหน่อยนะครับผมก็คือ hootsuit นะครับผม เขาก็ทำสถิติมานะฮะในตัวของสถิติที่ออกมานะครับผมในส่วนของ ข้อมูลนะครับผมในไตรมาส3นะครับผมของปี 2021 นะครับผมข้อมูลนี้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลหลักจริงๆนะครับผมของโลกใบนี้นะครับผมแต่เขาเอามาสำรวจและกระจายให้เราดูเป็นกราฟนะครับผมถือว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมแต่เป็นสถิติที่ทันท่วงทีไหมผมว่าสถิตินี้อาจจะยังไม่ใช่สถิติที่ 100% นะครับผมปัจจุบันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะ แต่เขาจะประมาณนี้ครับผมทำสถิติออกมาแล้วก็จะมาเผยแพร่เราดูในช่วงเดือนมกรานะครับผมของแต่ละของ ต้นปีไตรมาสนะครับผม อันหนึ่งที่น่าสนใจครับผมคือประเทศเรานะครับผมประเทศไทย 20.1% นะครับคนที่ถือครองที่เป็นเจ้าของ owner นะครับผม Cryptocurrency นะถ้ามองถึง Internet user case นะครับผมอายุที่ 16-64 ปีเนี่ยผมมองว่านี่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมเยอะระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับระดับโลกนะ worldwide นะครับผม 10.2% เท่านั้นนะครับผม เรา ถือครองเยอะกว่าอเมริกานะครับผมถือครองเยอะกว่ารัสเซียถือครองเยอะกว่า อะไรซาอุดิอาระเบียอีกนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าแปลกใจไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผม ไม่ว่าเราจะถือครองเยอะขนาดไหนก็ตามนะเราต้องมีความรู้พื้นฐานของมันด้วยนะครับผมบางทีแบบเราถือครองโดยที่เราไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมคือกะจะซื้อเหรียญที่มีราคาที่ ต่ำเข้าว่านะครับผมแต่ไม่ได้ดูพื้นฐานของมันก็เป็นอันตรายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับผมอันนี้เป็นสถิติที่ออกมานะซึ่งผมจะเอามาบอกเล่ากันเฉยๆนะครับผม ถามว่าในอนาคตเนี่ย เราจะเติบโตขึ้นไปอีกได้หรือไม่นะครับผมมองว่า 20.1% ในสถิติ16อายุ 16-64 ปีเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะฮะแล้วก็มันเป็นแค่ตัว Internet User เท่านั้นนะครับผมของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะ คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตของบ้านเรามีประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้ ที่ใช้อินเทอร์เน็ตจริงๆประมาณ 70% ประมาณนี้บวกลบนี่แหละครับผมไม่น่าจะเกินกว่านี้ แต่คนที่ใช้รูปแบบ ออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เรา ควรสนับสนุนนะผมว่า ถ้าประเทศเราสนับสนุนนะครับผม แบบเกาหลีใต้อย่างเงี้ยที่สนับสนุน Metaverse ของเขานะครับผมสนับสนุน Terra นะครับผมก็น่าจะทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับหลายๆประเทศได้ในโลกใบนี้นะครับผมก็ต้องมาดูกันนะคนไทยเก่งนะครับไม่ใช่ไม่เก่งนะ ขาดอย่างเดียวครับขาดแก่แต่การสนับสนุนที่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เป็นสนับสนุนอย่างจริงจังของรัฐบาลนะครับผมก็ถ้าเสียงของผมนั้น เสียงเล็กๆของผมเสียงนี้นะครับผมสามารถส่งตรงไปถึงรัฐบาลได้นะครับอย่างน้อยที่สุดมันก็น่าจะทำให้ประเทศเราเนี่ย มีโอกาสก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับผมในโลกยุคต่อๆไปนะเราไม่สามารถหยุดยั้งโลกได้ครับผมเพราะโลกมันหมุนตลอดเวลานะครับผม เราไม่สามารถหยุดพระอาทิตย์ได้นะครับเพราะพระอาทิตย์มันก็ไม่มีวันดับในช่วงเวลา ของชีวิตของเรานะครับผม ใครเป็นฟิสิกส์ก็อย่ามาตบหน้าผมตอนนี้นะ <laughs> เห็นบอกว่ามันดวงอาทิตย์มีโอกาสดับได้ใช่ไหมครับผมแต่อันนี้เราอย่าไปพูดถึงมันนะในช่วงยุคของเราเนี่ยเราคงยังไม่เห็นมันดับในช่วงเวลานี้หรอก ก็ อย่างน้อยที่สุดนะครับผมสถิติมันก็ไม่เคยหลอกเรานะ เพิ่มพูนความรู้ครับผมเพื่อยุคต่อๆไปที่จะถึงนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมป้อมสวัสดีครับ